สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพุธที่3 มิถุนายน 2563 เราจะมาหาดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน3ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่น ของช่วงเวลาแรกช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกัน6หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข6หมายเลข3หมายเลข8หมายเลข4หมายเลข1และหมายเลข5เป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่1ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง6ตัวเลขนี้ไปใช้ได้ นำไปผสมกันหรือจับคู่กับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่ คู่แรก 5 6 1 5 และ 4 6 เป็น3คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่1ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน6หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข0หมายเลข1หมายเลข3และหมายเลข5เป็น6ตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง6ตัวเลขนี้ไปนำไปผสม จับคู่กันหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่ คู่แรก 67 36 และ 56 เป็น3คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 9 หมายเลข 3หมายเลข 6 หมายเลข 1และหมายเลข 4เป็น5ตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้นำไปผสมจับคู่กัน หรือรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก 39 และ 69 เป็น2คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะ ตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปดัดไปคัดเลข ในช่วงเวลานั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอน วิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวัน กับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยให้ใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ